สวัสดีครับสวัสดีครับ อืมสวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่กวางโจวนะฮะ กวางโจวประเทศจีนก็ เตรียมขึ้นเครื่องนะฮะ ขึ้นเครื่องประมาณบ่ายสองสิบห้า ถึงเมืองไทยก็ประมาณสัก ห้าโมงสิบห้าก็ใช้เวลาห้าโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ใช้เวลาเดินทางจากกวางโจว นะครับ เดินทางก็ประมาณสองชั่วโมงนะจะกลับประเทศไทยแล้วไปเที่ยวมาหลายวันครับ ชุกรูหยี่ฮิ้วหยี่ฮิ้วสวัสดีครับสวัสดีครับ ตะกี้เพิ่งได้รับไลน์จากคุณหนุ่มกรรชัยอวยพรให้มีความสุขความเจริญก็ขอบคุณนะ คุณหนุ่มกรรชัยส่งไลน์มาสวัสดีปีใหม่เมื่อสักครู่นี้เองตอนผมเพิ่งลงจากเครื่อง นะครับเพิ่งลงจากเครื่องนะฮะคุณหนุ่มกรรชัยก็เป็นบุคคลแห่งปีผู้ทรงอิทธิพลนะฮะ ก็ดีใจด้วยเพราะว่ารายการเขามีโอกาสได้ช่วยเหลือประชาชน นะครับใครที่ตกทุกข์ได้ยากก็ไปออกรายการเขาก็ได้ผลไปหมดนะครับ คดีเล็กก็กลายเป็นคดีใหญ่เรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ <laughs> ออกรายการหนุ่มกรรชัยแล้วก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ไปหมด นะครับเมื่อกี้ก็ ส่ง ความสุขให้กับคุณหนุ่มคุณหนุ่มส่งมาให้ผมนะครับ นะครับก็ ช่วงนี้นะครับการเป็นคดีความเนี่ยถ้าไม่ออกสื่อออกอะไรต่างๆนี่ก็ การทำงานของเจ้าหน้าที่มันก็ช้า การทำงานเจ้าหน้าที่ช้าต้องมีโซเชียลคอยกดดัน นะครับ นะฮะคอยกดดันกดอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น การพึ่งสื่อหรือรายการดังๆอย่างโหนกระแสก็ยังมีความจำเป็นอยู่ นะครับทั้งโหนกระแสถกไม่เถียงเปิดปากกับภาคภูมิอะไรต่างๆยังมีความจำเป็น นะแจ้งความปกติคดีก็ ช้ากว่าตำรวจจะไปดูที่เกิดเหตุ นะครับกว่าตำรวจจะไปไล่กล้องวงจรปิด นะครับไอ้เรื่องเดิมๆปีที่แล้วก็เช่นให้ ประชาชนไปไล่กล้องวงจรปิดอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็ยังมีเรื่องราวแบบนี้อยู่นะครับนะ นะครับก็ฝากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ดูแลด้วย นะอ่านะครับดูแลด้วยนะครับทำยังไงถึงคดีของตาสีตาสา ที่เขาไปแจ้งความจะมีความคืบหน้าเหมือนคดีดังๆทั้งหลายต้องผ่านคนดังต้องผ่านนักร้องคนดังต้องเป็นประเด็นนะครับอืมอันไหนไม่เป็นประเด็นก็คดีไม่คืบหน้านะครับอันนี้ก็ฝากด้วยนะปีใหม่แล้วตำรวจก็คงจะต้อง เอ่อเน้นสร้างผลงานอย่าไปเน้นสร้างภาพนะครับและสร้างภาพอย่างเดียวไม่ได้ต้องสร้างผลงานด้วยนะครับอืม ทำงานให้สำลิดผลคดีเล็กๆน้อยๆเอามาแถลงข่าวบ้างเพื่อจะได้เห็นนะครับอืมเพื่อจะได้เห็นว่าตำรวจนี้เอาจริงเอาจัง นะครับนะแล้วก็ไม่เลือกปฏิบัติอ๋อนี่คุณชัยจากอเมริกาครับสวัสดีครับ ครับตอนนี้เอ่อที่กวางโจวประเทศจีนในเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาที นะครับนะนะครับนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะใครกลับบ้านกลับช่องกลับอะไรยังไงกลับที่ทำงานหรือยัง Happy New Year ครับโอเค Happy New Year เช่นกัน นะครับนะนะครับ ตะกี้ดูข่าวแล้วก็บอกมีคนจีนฮะ นะคนจีน จ่ายเงิน สามหมื่นแปดพัน ให้เจ้าหน้าที่ นะครับและสามารถที่จะเป็นผู้ช่วยตำรวจได้นะครับ โอ้โหแสดงว่าเมืองเรานี่มัน อะไร เอ่อเงินเงินไปซื้อได้ทุกอย่างหรือเปล่าอันนี้ก็เริ่มมีตั้งคำถามนะจ่ายเงิน สามหมื่นแปดพัน ที่ผมดูข่าวในโซเชียลนะ รู้สึกจะของ พี พี ที วี มั้ง นะครับว่าใส่จ่าย สามหมื่นแปดพัน นะครับอืมเดี๋ยวดูใน พี พี ที วี เขาโพสต์นะ คดีอยู่ต่างประเทศนะ อืม เอ่อ พี พี ที วี นะ นะครับ เเขานำเสนอข่าวนะฮะเขาบอกจ่าย สามหมื่นแปดพัน แล้วเป็นผู้ช่วยตำรวจได้เออต่อไปก็ จ่ายแสนนึงเป็นตำรวจได้หรือเปล่าอันนี้ก็น่าคิดนะอืม นะครับดูข่าวแล้วก็ดูแปลกๆนะ อืมมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า นะครับต่อไปจะเป็นพวกเดียวกับตำรวจก็ไปเลย จ่ายเงินหรือไงแล้วเป็นผู้ช่วยตำรวจได้เป็นตำรวจบ้านได้จริงหรือเปล่าผมไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่าไม่กล้ายืนยันนะ นอกนั้นก็ คนสีเทาๆนี่ก็เป็นกตลตำรวจ ก็มีบางคนนะก็ฝากผบตรไปดูด้วยนะพวกสีเทาถ้ามาเป็นกตลตำรวจหมดเนี่ย ตำรวจจะไปกล้าจับเขาหรือนะครับปีใหม่แล้วก็อยากจะให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปจริงไหมครับพี่น้องครับ นะครับ ขอบคุณพี่เดชที่ยึดมั่นในความยุติธรรมอ๋อผมตรงไปตรงมาครับ รับรองท่านไม่ผิดหวังผมตรงไปตรงมานะครับ สบายๆนะครับ เออเออมีอะไรบ้างนะครับข่าวในประเทศไทย อืม เออ นะครับข่าวเกี่ยวกับเอ่อเครื่องบินสายการบินเอ่อเจจูแอร์ของเกาหลีใต้ตอนนี้ก็ นะตำรวจบุกค้นสำนักงานเอ่อสายการบินแล้ว สงสัยว่ากระทำการโดยประมาทหรือเปล่าทำให้เครื่องบินเครื่องบินถลายออกนอกรันเวย์และไปชนรั้ว นะครับนะตอนนี้เขาเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเกิดอุบัติเหตุ ทำให้ประเทศเกาหลีใต้นี่เสื่อมเสียนะครับเรื่องความเชื่อมั่นในการบินอะไรต่างๆนี่เป็นเรื่องใหญ่ นะครับ นะครับนะครับนะฮะ นะครับตอนนี้ก็เริ่มสงสัยแล้วนะครับ นะ ว่าเป็นการกระทำโดยประมาทจนเครื่องบิน ถลายออกนอกรันเวย์ไปชนรั้วหรือเปล่านะครับกำลังดูว่ามันเกิดจากอะไรเกิดจากความประมาทของนักบินหรือเปล่า หรือเกิดจากเหตุสุดวิสัยเกิดจากนก เกิดจากล้อไม่กลางนะครับหรือเกิดจากอะไรกันแน่มันจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญมีกล่องดำเท่าที่ผมติดตามข่าวเนี่ยมันมีกล่องดำอยู่สองกล่องได้มาแล้วกล่องอีกกล่องหนึ่งชำรุดส่งไปกู้ที่สหรัฐอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นบันทึกการบินนี่ถือเป็นพยานหลักฐานสำคัญคล้ายๆกับ คลิปกล้องวงจรปิด มันจะมีรายละเอียดการติดต่อสื่อสารระหว่าง นะครับการติดต่อสื่อสารเนี่ยครับระหว่าง นะระหว่างนักบินกับ หอบังคับการบินนะมันจะเป็นพยานหลักฐานสำคัญถ้ามองในแง่กฎหมายเขาเรียกว่าเป็นพยานวัตถุ นะเป็นพยานที่เขาเรียกพยานชั้นหนึ่ง นะพยานที่ดีนะครับถ้ามันมีกล่องบินมันกล่องดำเนี่ยมันก็จะรู้หมดเลยว่ามีการสนทนาพูดคุยอะไรกัน นะครับนะ อืม นะครับอืม นะฮะเพราะนั้นก็ต้องดูกล่องบินนะครับเพราะว่าคำพูดคนมันพูดยากอะนะครับมันพูดยากเพราะคนมันมีลิ้นก็สามารถโกหกได้สารพัด นะครับสามารถโกหกได้ทุกเรื่องนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่อง เรื่องบินนี่เรื่องใหญ่นะฮะ ส่วนในประเทศไทยก็เป็นข่าวดราม่าเหมือนเดิมครับข่าวดราม่าครับ ประเทศเราชอบข่าวดราม่า นะครับนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นหัวร้อนกระชากคอเสื้อตำรวจ จะชกหน้านะ นะครับกรณีปล่อยโคมลอย ที่เชียงใหม่นะครับสุดท้ายตำรวจไม่เอาเรื่องนะมันไม่เอาเรื่องไม่ได้หรอกกระทำความผิดซึ่งหน้าไม่เอาเรื่องไม่ได้นะครับสุดท้ายเอาเรื่องครับโดนปรับไป นะครับเท่าไหร่ฮะสามพันบาท นะตั้งข้อหา ตั้งข้อหาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่เปรียบเทียบปรับ สามพัน บาทนี่โทษเบานะ จริงๆการใช้กำลังเนี่ยนะการใช้กำลังเนี่ยนะฮะเอ่อเอ่อกับตำรวจเนี่ยมันจะโดนข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานนะแต่ว่าเขาเขาไม่เอาคำว่าต่อสู้ เอ่อต่อสู้หมายถึงการใช้กำลังกับตัวเจ้าพนักงานเนี่ยการใช้กำลัง ใช้ใช้กำลังกระชากคอเสื้อเนี่ยเขาเรียกว่าการต่อสู้ตะกี้ผมเพิ่งอ่านฎีกาอยู่ ฎีกาผมไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่นะ เอ่อฎีกานะครับเป็นการเป็นการต่อสู้เจ้าพนักงานโดยใช้กำลัง ไปกระชากคอเสื้อแต่ว่าเขาไม่แจ้งข้อหานะข้อหาน้ำหนัก เขาแจ้งข้อหาแค่เล็กๆน้อยๆก็ปรับ สามพัน ไป นะครับก็อย่างที่ผมบอกนักท่องเที่ยวญี่ปุ่น คุณอยู่ญี่ปุ่นคุณกล้าทำกับเจ้าหน้าที่แบบนี้ไม่กล้าหรอกเพราะกฎหมายของเขาแรงแต่ประเทศไทยนี่มันการบังคับใช้กฎหมายมันไม่ได้แรง นะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยกล้า ทำกับคนไทยนะฮะนะครับเขาเรียกว่านักท่องเที่ยวกลางตอนแรกคนก็ไปด่าคนจีนก็คิดว่าคนนี้เป็นคนจีน ความจริงไม่ใช่คนญี่ปุ่นครับคนจีนดีๆก็เยอะ ไอ้พวกนอกลู่นอกทางก็เยอะอย่างผมมาที่นี่ก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี นะฮะ นะครับมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะไอ้คนไม่ดีก็เพศเสียงดังเออะโวยวายแซงคิวปาดหน้าขากถุยสูบบุหรี่แม่งทั้งวันทั้งคืน ไอ้พวกนี้ก็ไม่ดีนะไอ้คนดีๆนิสัยน่ารักก็มีคนจีนน่ารักก็มีครับนะครับมันมีทุกประเทศ มีทั้งคนดีและคนดีๆน้อยหน่อยนะไม่อยากก็เรื่องคนเลวหรือมันจะแรงไป นะครับสวัสดีปีใหม่อาจารย์ขอให้แข็งแรงเช่นกันครับ เช่นกันครับก็ขอทุกคนมีความสุขนะปีใหม่แล้วก็เปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนอะไรซะ นะลืมสิ่งไม่ดีไปแล้วก็คิดแต่เรื่องดีๆ นะครับนะคิดแต่เรื่องดีๆไว้นะครับนะครับคิดดีแล้วเราก็จะได้ดี นะครับได้ดีนะฮะแล้วก็ใครเป็นหนี้ก็ใช้นะป่านข้ามปียังไม่ได้คุณลูกหมีได้ได้เงินใช้หนี้ยังเนี่ยยัง ก็ฝากลูกหนี้ด้วยหาเงินมาใช้หนี้กันนะปีใหม่ก็ต้องให้อะไร เปลี่ยนนิสัยใหม่เอาเงินมาใช้หนี้เขา นะครับลูกหนี้บางคนเนี่ยก็มายอมใช้หนี้สู้คดีอย่างเดียวสู้คดีไม่พอเป็นไงฟ้องกลับ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร นะครับอืม นะครับ พี พี ที วี ลงข่าวเมื่อหนึ่งชั่วโมงนี้นะครับคนจีนจ่ายเงิน สามหมื่นแปดพัน แลกอบรมเป็นอาสาตำรวจไทยสสกทมพรรคประชาชนนะครับทำหน้าที่ฝ่ายค้านครับทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะโพสต์ภาพประกาศข้อความภาษาจีนเปิดรับสมัครคนจีนมาอบรมอาสาตำรวจจีน อ้างต้นสังกัดทั้งกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและกองบังคับการตำรวจนครบาลสามโดยมีค่าใช้จ่ายต่อหัวหัวละ สามหมื่นแปดพัน เอาเงินเข้าใครเนี่ย สามหมื่นแปดพัน ตั้งคำถามว่าทำได้หรือไม่และจุดประสงค์ของเรื่องนี้คืออะไรกันแน่ โอ้ยจ่ายคนละ สามหมื่นแปดพัน ก็เป็นพวกเดียวกับตำรวจหมดแล้วเนี่ย ล่าสุดต้นสังกัดชี้แจงแล้วอ้างเป็นนักศึกษาอ๋อเป็นนักศึกษานะ ตกลงยังไงอาสาตำรวจจีนหรือนักศึกษาเนี่ย โอ้ยถ้าจีนพวกนี้เข้ามา คนละสามหมื่นแปดพันจ่ายให้ตำรวจก็กลายเป็นพวกเดียวกับตำรวจเนี่ย แล้วถ้าเกิดไอ้พวกนี้เป็นตำรวจไอ้กลายเป็นพวกจีนเทาแล้วทำไงอ่ะตำรวจจะกล้าจับไหม ลูกศิษย์ลูกหาของตำรวจทั้งนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ตั้งคำถามมาต่อไปว่าเหมาะสมหรือไม่ทำได้หรือทำได้หรือไม่ นะครับเนี่ยจ่ายสามหมื่นแปดพันกลายเป็นอาสาตำรวจจีนเลย ต่อไปพวกจีนเทามาก็มามามาอบรมเลยเป็นไง มีบัตรเลยครับโอ้โห มีทั้งสอบสวนกลางมีทั้งกองบังคับการตำรวจนครบาลสามเออเนี่ยการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านเนี่ย พอมีพรรคส้มมีพรรคฝ่ายค้านก็ดีเงี้ยช่วยตรวจสอบ นะครับนะนะครับพี่น้องคิดว่าไงล่ะ เนี่ย จ่ายสามหมื่นแปดพันกลายเป็นอาสาตำรวจจีนเขาก็รู้จักตำรวจหมด แล้วเวลาเขาทำธุรกิจผิดกฎหมายสมมุตินะ เขาเปิดซ่องเปิดบ่อนพนันออนไลน์คอลเซ็นเตอร์ยาเสพติดผับบาร์ทำอะไรผิดกฎหมาย เข้าเมืองนี่ผิดกฎหมายแล้วก็อะไรเนี่ย ไม่มีใบอนุญาตทำงานแล้วมีอะไรอ่ะเอ่ออยู่เกินมีอะไรต่างถ้าเขารู้จักตำรวจหมด แล้วจะมีตำรวจไปกล้าไปจับเขาไหมล่ะพี่น้องครับพี่น้องคิดอย่างไรนะนะครับ พี่น้องคิดอย่างไรนะช่วยกัน ช่วยกันคิดว่ามันจะไงแน่นะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นข่าวนะฮะจาก พี พี ที วี นะครับเนี่ยผมดูเมื่อหนึ่งชั่วโมงนี้ เออมันน่าคิดเนี่ย ยังไงเนี่ย อืมโอ้โหสามหมื่นแปดนี่เยอะนะเอาเงินเข้าใครเนี่ยอืมบางคนบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่อง เรื่องที่อาจจะเกี่ยวกับความมั่นคงไหมหรืออย่างไร นะ เอ่อนะครับนะครับอันนี้ก็ อะไรเนี่ยโครงการนักเรียนนานาชาติมสยามอบรมอาสาตำรวจสามวันภาคสาม นักเรียนนานาชาติอบอบรมอาสาตำรวจสามวันภาคสามเหรอ เป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้นะดูกันต่อไปนะมันเป็นข่าวแล้ว อืมอืมนะครับ นะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะลองติดตามกันดูนะผมไม่รู้ว่าเป็นมายังไงนะ นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องรีบชี้แจงนะเพราะมันเรื่องเกี่ยวกับเงินทองนะเงินทองไม่เข้าใครออกใคร นะครับนะบางคนบอกเงินได้ซื้อได้ทุกอย่างหรือเปล่า ไม่มั้งประเทศไทยต้องมีคนดีนะนะครับ นะต้องมีคนดีผมเชื่อกันนะ แล้วก็ไอ้พวกยิงปืนขึ้นฟ้าอีกนะ ตะกี้ผมอ่านใน ผมอ่านในคำพิพากษาฎีกายิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยถ้ามันที่ชุมชนเนี่ย ไปโดนคนตายเนี่ยโดนฆ่าคนตายโดยเจตนาประหารชีวิตนะ นะครับอย่างยิงในชุมชนเนี่ยคนเยอะแยะเนี่ยล่วงมาโดนคนตายเนี่ย โดนข้อหาโดนข้อหาเจตนาฆ่าประหารชีวิตโดยเล็งเห็นผลนะ นะครับ เพราะคุณยิงมาที่ชุมชนเนี่ยนะถ้าไม่ตายก็โดนข้อหาพยายามฆ่า ติดคุกอย่างต่ำก็เท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะสิบห้าสิบปี นะ หรือถ้ามันไม่ใช่ในชุมชนก็อาจจะโดนประมาทก็จำคุกสิบปีนะ เพราะฉะนั้นไอ้พวกยิงปืนขึ้นฟ้านี่ก็ก็ขอให้เลิกซะ นะครับขอให้เลิกซะนะครับพวกยิงปืนขึ้นฟ้านะครับใครพบเห็นก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้แล้วก็แจ้งตำรวจจับ ถ้าตำรวจไหนไม่ทำงานก็แจ้งว่าพี่เดพี่เดประสานให้ นะประสานให้หน่วยงานต่างๆอะไรต่างๆนะนะครับจะช่วยประสานให้นะครับนะครับอืมนะครับอืมนะครับชุกรู นะครับมีอะไรบ้างครับ อืม อืมมีอะไรที่น่าสนใจครับ อืม เออ นะครับ ที่อเมริกาก็อยู่ดีๆมีรถบรรทุก Cybertruck มาจอดอยู่หน้าโรงแรมของ โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอยู่ดีๆแม่ก็เกิดระเบิดขึ้นมานะครับเป็นรถเทสลาโดยระเบิดขึ้นมาบางคนก็บอกว่าเกี่ยวกับดอกไม้ไฟไม่เกี่ยวกับรถยนต์เทสลา เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับพี่น้องครับ เอ่อนะครับเอ่อนะครับนะ อาจารย์กลับไทยเมื่อไหร่ครับวันนี้แหละครับห้าโมงครึ่งสนามบินสุวรรณภูมิ นะนะครับกลับมาเหลียวแล้วก็จะให้ความรู้กัน คือผมตั้งใจว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยจะให้ความรู้ทางด้านกฎหมายเนี่ยให้หนักๆเลย นะเรื่องหนี้เรื่องสินเรื่องครอบครัวอะไรนี้จะจัดเต็มเลย นะนะครับจะจัดเต็มเลยเดี๋ยวให้ทนายกุ้งเขาจะไปพูดเรื่องครอบครัวอะไรเงี้ยไอ้ผมก็จะให้ความรู้ให้หนักปีนี้ เน้นเน้นให้ความรู้ให้ให้เยอะเลยเตือนภัยเตือนภัยเตือนสติ นะเตือนภัยเตือนสติ อันเนี้ยให้หนัก เพราะว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีแห่งการฉ้อโกงเลย ทั้งทนายทั้งใครแต่ใครติดคุกติดตารางกันไปคนดังดาราเข้าคุกเข้าแล้ว นะอินฟลูเอนเซอร์บางคนถูกแจ้งข้อหานะครับที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง นะครับ เออนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเยอะเพราะฉะนั้นพอปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะให้ความรู้ให้ให้เต็มที่เลยพี่น้องประชาชนมาเนี่ยเรื่องข้อกฎหมายเรื่องอะไรเนี่ยเพจพี่เดเนี่ยจัดให้เต็มที่ นะอ่าอ่านะครับ อ่านะครับว่ากันไปนะฮะ มีอะไรบ้างครับอืมแล้วก็ใครบ้างครับสิบวันอันตราย หลายคนต้องเสียชีวิตไปบางคนบาดเจ็บสาหัสบางคนรถเลิศพังนะเพราะอะไรเมาแล้วขับ นะหลับง่วงขับ ทำผิดกฎจราจรแซงท้ายจอดรถบนทางเท้า เอ่อบนบนไหล่ทางพี่น้องประชาชนถามว่าบนทางเท้านี่บนบนไหล่ทางนี่จอดรถได้ไหม จอดรถไม่ได้นะ นะครับจอดรถไม่ได้นะครับบนไหล่ทางยกเว้นรถเกิดอุบัติเหตุหรือเหตุสุดวิสัย และจอดเสร็จก็ต้องมีสัญญาณนะครับต้องมีอุปกรณ์มีไฟมีมีไอ้เขาเรียกอะไรว่าสามเหลี่ยมแล้วก็มีอะไรไอ้นั่นนะกลวยมาตั้ง ตั้งต้องไกลจากรถนะนะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บนไหล่ทางนี่จอดไม่ได้บางคนบอกไม่ไม่เป็นไรเราง่วงเราก็จอดไหล่ทางไม่ได้นะครับ ไหล่ทางก็ห้ามจอดยกเว้นกรณีเหตุสุดวิสัยรถเสียรถอะไรแล้วเสร็จแล้วรถคุณเนี่ยต้องมีอุปกรณ์ในการเตือนสัญญาณไฟ เช่นกลางคืนก็ต้องมีไฟหมุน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 นะแล้วก็มีสามเหลี่ยมแล้วก็ต้องมีเอากลวยไปวางไกลๆ นะเพราะคนมาแต่ไกลเดี๋ยวก็มาชนรถคุณ นะครับและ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 สำคัญนะครับก็อย่าให้ล้ำ นะล้ำเข้ามาในช่องทางเดินรถ อย่าให้มีการล้ำเข้ามาในช่องทางเดินรถ นะครับนะเข้าใจนะเนี่ยก็ให้ความรู้ทุกวันนะ และช่วงช่วงปีใหม่ใครเกิดอุบัติเหตุนะต้องการอสอบถามปัญหาข้อกฎหมาย นะเกิดอุบัติเหตุจะเรียกค่าเสียหายยังไง จะสู้คดียังไงจะอะไรต่างๆ นะครับ นะ ก็สอบสอบถามกันได้นะครับ นะครับเดี๋ยวเอาอีกสักห้านาทีเลิกอีกห้านาที นะครับ นะครับก็ให้ความรู้กันสั้นๆเดี๋ยวจะขึ้นเครื่องแล้ว แป๊บเดียวนะครับเออนะ นะครับเออก็มีปัญหาข้อกฎหมายก็โทรศัพท์ถามได้นะครับมีเบอร์มีอะไรอยู่ นะครับหรือจะแวะมาเยี่ยมพี่เดนะครับที่มากินกาแฟกาแฟที่ร้านก็ร้านร้านทนายคลายทุกข์ขายกาแฟนะครับขายเสื้อขายอะไรเลขที่หนึ่งเก้าสี่ซอยรามอินทราห้าสิบสองทับหนึ่งนะครับอืม มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับอืม อืมเดี๋ยวดูนะครับอืม ข่าวสารนะฮะ แก๊สระเบิดในห้องครัวบ้านของนักธุรกิจหนุ่มพันล้านเจ้าของแบรนด์สาหร่ายชื่อดัง มีผู้บาดเจ็บเป็นหญิงสองคนเหตุเกิดเมื่อเช้า นะครับเหตุเกิดเมื่อเช้าของวันนี้พื้นที่สน.ดอนเมือง โอ้โหแก๊สระเบิด เออน่ากลัวนะแก๊สระเบิด นะครับเอาละครับน่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วเดี๋ยวต้องไปขึ้นแล้ว ก็วันนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพประมาณห้าโมงครึ่งสวัสดีครับ